สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกรภัสสกุลธนเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าฟิออเรนติน่าค่ะ เรียกสั้นๆว่าฟิออก็ได้ค่ะ ชื่อหนูมาจากทีมฟุตบอลนะคะ คุณพ่อตั้งให้ค่ะ ก็หนูอายุ ยี่สิบสาม ย่างเข้า ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะแฟชั่นดีไซน์ค่ะ หนูก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นศิลปินมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้เดินสาย audition ไป แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ หนูก็เลย ตอนนี้หนูก็มีโอกาส มีโอกาสทางด้านการแสดงเข้ามา หนูก็เลยสนใจทางด้านนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากจะลองดูค่ะ หนูมีความสามารถพิเศษ สามารถเต้นได้ ร้องเพลงได้ แรปได้ แล้วก็ อะไรนะ เล่นกีตาร์ได้ค่ะ แล้วก็พากย์เสียงได้นิดนึง อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากจะลองขอโอกาสให้กรรมการช่วยรับพิจารณาไว้ด้วยนะคะ ยังไงจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ หนูไปรอดูหนูเอ่อ improvise ดูนะคะ โอเคค่ะ มาแล้ว รอนานไหม ฮะ ฮะ ทำไมอ่ะ ขอโทษ ไม่คือทำงานไงมันก็มาช้านิดนึงอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจมาสายเลย ขอโทษต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้ว ต่อไปนี้จะ จะรีบเลิกงานเลย หรือไม่ถ้างานมันช้าจริงๆจะทักบอกตลอด ได้ไหม ขอโทษ ไม่เลิกได้ไหม นะ ประมาณนี้นะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากรับ รับพิจารณาหนูไว้ด้วยนะคะ